Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับตัวนี้นะครับ ไมล์แสนสามราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนหมื่นเดียว ผ่อนหมื่นหนึ่งรายได้เกิน สองหมื่น บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอนทักแชทมา สลิปอีเมลทักแชทมา ผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมา ภาระเยอะทักแชทมา มีดาวทักแชทมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมา ไฟหน้าใหม่ สวยจัด ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อยางดอกหล่นยางดอกล้นๆเลย ไฟเลี้ยวด้านข้างเลนวอตฝั่งซ้าย มือจับโครเมียม ตะเข็บข้างเดิม ภายใน two-tone เล่น Apple CarPlay Android Auto ได้ครบหมดแล้ว รถทันสมัย ตะเข็บข้างเดิมครับพี่ วางคาร์ซีทข้างหลังได้สองที่ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับน็อตท้ายหลังเดิม ซ้ายเดิม ขวาเดิมครับพี่ ดูนี่ครับ นี่นะครับ พี่ดูนี่นะ ต้องมีอันนี้ทุกคัน ถ้าไม่มีเขาเรียกว่ารถโดนชนท้ายมาอย่าไปซื้อนะครับรถโดนชนท้ายมาอย่าไปซื้อนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปซื้อ ซื้อรถสวยเถอะราคาไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกครับ ล้อแม็กดิสเบรกสี่ล้อยางดอกล้น ตะเข็บข้างเดิม เก็บงานพร้อมขาย รถสวยเหมือนเดิมจ้ะนะรถสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะตะเข็บข้างเดิม ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเมตร ไม่มีหมกเม็ดที่นี่ไม่ต้องเช็คแล้วเข้าศูนย์ตลอด ชอบไม่ชอบเราน็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิม ไล่ห้องเครื่องไปช้าๆชัดห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนหมื่นเดียว ซ่อมฟรีอีกสองปี สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทย ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็ม แล้วไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานคร ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป แต่ถ้าโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาท นอกสถานที่ สองพัน บาท ซื้อสดไม่เก็บแบบจอง สองหมื่น ไปเทสได้รถกันมาเบาะไฟฟ้านะนะครับนี่กล้องถอยนะเบาะไฟฟ้ากล้องถอยนะครับรถก็มี cruise control พวงมาลัย multifunction paddle shift ด้านหลังบลูทูธโทรศัพท์ก็ครบหมดแล้วแหละนะครบหมดแล้วแหละนะครับก็ Android Auto Apple CarPlay วิดีโอวิดีโออะไรแอปเอิบก็เต็มเต็มสูตรแล้วนะครับ touch screen นะ touch screen อืมไป test drive กันนะครับเกียร์ออโต้นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี เอส นะครับ มีเบรกไฟฟ้าให้แล้วก็เบรกโฮให้ไป let's go รถสวยบอกต่อจ้า เอาเรื่อง นี่ อยากจะไปก็ไปอยากจะหยุดก็หยุด เอช อาร์ วี ช่วงล่างแน่นๆเลยไม่ต้องกลัวนะลุยนงลุยน้ำขับสบาย โอ้โหบ้านใครบอกว่าเอ้ย มีมีน้ำขังหน่อยฝนตกแล้วน้ำท่วมหน่อยเอาไปดิเอาไปดิ เอาไปสิ โอ้โห สุดยอดช่วงล่างนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับปีใหม่เครื่องแน่น ซ่อมฟรีสองปีไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันให้ซ่อมฟรีสองปีหรอกซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนี่นี่ นะครับทุกคันในร้านนะซ่อมฟรีให้สองปีไป ไลน์แมนมีน้ำใจซะด้วย นะครับอย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครนะครับกับตัวนี้ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ภายใน two-tone กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าใหม่ไฟท้ายใหม่รถสวยมากไม่ว่าจะเป็นขับขับรถทางในทางขรุขระมีหลุมมีบ่อมีน้ำมีอะไรผมว่าเหมาะมากเพราะซ่อมฟรีสองปีฟรีทุกค่าใช้จ่ายส่งฟรีถึงถึงหน้าบ้านท่าน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหวังว่าถ้าเกิดใครชอบใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์มานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ